เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า4กล่องแล้วนะคะ น่ากินบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยูเค นะคะ ชีวิตในอังกฤษนะคะ ทุกคนจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วค่ะมื้อนี้บีกำลัง สิเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้าเพิ่งกลับมาแต่เฮ็ดงาน เมื่อยเมื่อยแฮง <laughs> เมื่อยแอแลค่ะ ทุกคนจ้ามื้อนี้ ไปเฮ็ดงานตอน ตื่นจากบ้านนะคะ ตื่นจากบ้านไปประมาณ6โมง7โมงสินะจ๊ะเนาะ แล้วก็เพิ่งเลิกงานมาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมง เอ้ย6โมงแล้ว6โมงแต่ว่ายังแบบ ทางนี้ยังแบบไฟแจ้งบ่แม่นไฟแจ้งสิ พระอาทิตย์ยังบ่ทันตกนะจ๊ะเนาะก็สิเป็นสภาพก็สิเลอะเทอะแหน่จักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้นะคะบีก็สิมาเฮ็ด ข้าวผัดจ้ะมื้ออื่นบีบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะจ๊ะทุกคนจ๋ามื้ออื่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยว่าสิเฮ็ดกับข้าว ไว้มื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ ไอ้ทอมเราเฮ็ดงานแต่ว่า สิพาบีไปนำนะก็เลยเฮ็ดกับข้าวไปเพราะว่าหมู่บีเนาะหมู่บีที่ว่าเป็นฝรั่งเฮ็ดงานนำกันนี่แหละนางมักกินข้าวผัดหมู่คนนี้เนาะชื่ออังกัสเนาะเขาก็มักกิน ข้าวผัดก็เลยบอกมา request บีมาว่าเฮ็ดข้าวผัดให้กินแหน่เฮ็ดข้าวผัดให้กินแหน่บีก็เลยโอเคเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินดอก ก็เลย นี่ข้าวหม้อน้อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ว่าสิเฮ็ดไปประมาณกินประมาณ4คนนะคิดว่าสิกินพออยู่เนาะ แล้วก็ มีผักเนาะจ๊ะบีเตรียมผักไว้บีเป็นคนที่แบบว่ามักกินผักอ้ายร้อน มักกินผักเนาะจ๊ะก่อนรสดีเนาะ กะบีก็สิมีผัก ก็ยังล่ะ อัน มะเขือเทศน่าเกือบจำชื่อบ่ได้ผักกะหล่ำเนาะจ๊ะผักกะหล่ำอยู่ทางนี้หวานหวานเด้อันนี้ก็เป็นหอมเนาะจ๊ะหอมหัวใหญ่นะคะแครอทเนาะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหน่วย คืออิหยังล่ะ ถั่วลันเตาลูกอ่อนๆเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่งวงเนาะจ๊ะเพราะว่าเหลือมาจากวันนี้อีกแล้วไก่งวงอีกแล้วค่ะอยู่บ้านนี้กินแต่ไก่งวงนะจ๊ะเด้อค่ะสภาพทางนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะบีก็สิเริ่มเฮ็ดกับข้าวเลยนะคะทุกคน บีก็เฮ็ดตามธรรมดาของบีเนาะผงชูรสรสดีน้ำ ซอสปกติเนาะจ๊ะเนาะ เฮ็ดตามปกติเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นตู้ที่ว่าเราเก็บของเก็บหยังเนาะทุกคนจ๋าจะบอกว่าทางนี้น้ำมันแพง น้ำมันก็แพงเอา คือแบบเอาบ่ออกขวดใหญ่โพด จะบอกว่าทางอังกฤษนี่คือน้ำมันแพงแล้วก็ ค่าไฟแพงเลยจ้ะทุกคนจ๋าถ้าเป็นแบบมืดๆก็ขออภัย ช่วงนี้ประหยัดค่ะประหยัดค่าไฟ ประหยัดไฟประหยัดหยังเนาะ อันราคาแรงอีหลีค่ะทุกคนจ๋า เพื่อนๆอันพี่ๆที่ว่าอยู่ทางอังกฤษน่ะสิรู้กันเนาะ ตอนนี้น้ำมันก็แพงทุกอย่างแพงหมดขนาดน้ำมันพืชน้ำมันเฮ็ดกับข้าวก็แพงนะจ๊ะเนาะ ก็ แพงซุอย่างเอากะว่าแพงซุอย่าง ขออนุญาตเปิดกันนะจ๊ะ บีก็สิมีของเตรียมประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดกระป๋องค่ะทุกคนจ้า ทางนี้กินข้าวโพดกระป๋องนี่คือมันสิแบบออกหวานๆเนาะจ๊ะเนาะ กะ มันมีแบบข้าวโพดที่แบบว่ามันเป็นฝักกะมี แต่ว่า คือจั่งใดล่ะ มันเวลาต้มอะต้องใส่น้ำตาล เพราะมันสิแซ่บ เข้าใจบ่คะ มันบ่ได้สดบ่ได้อิหยังคือบ้านเราเนาะ บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆสิได้ยินบ่ เพราะว่าบีใช้ไมค์อันนี้อีกแล้ว หวังว่าเพื่อนๆสิได้ยินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวซื่อๆเด้อ บีสิเริ่มเฮ็ดกับข้าวแล้ว ค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดของบีก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไม่เน้นเนื้อนะคะ แต่เน้นผักค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ ต่อไปบีก็สิเอามาใส่กล่องนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีอยู่สี่คน มีบี ไอ้ทอม แล้วก็หมู่อีกคนนึง แล้วก็หมู่ที่เว้าให้ฟังเนาะจ้ะ แล้วก็แฟนนางเนาะ แฟนนางก็เฮ็ดงานคนละที่ แต่ว่านางมักที่ว่าบีเคยเฮ็ดให้กินแต่ก่อนเนาะจ้ะ นางพากันมักก็เลยว่าสิห่อไปให้แฟนนางนำกล่องหนึ่งเนาะ ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เด้อ ข้าวผัดสไตล์บี เน้นแต่ผักไม่เน้นเนื้อค่ะ <laughs> ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋า สี่กล่องเด้อจ้ะ ใส่ไปสี่กล่อง แล้วแต่ผู้ใดสิถืกเนื้อถืกผักเด้อบัดนี้เด้อ เพราะว่าบีใส่ไก่งวงไปนำหน่อยหนึ่งเนาะ แต่สำหรับบี บีบ่ค่อยมักกินใส่เนื้อใส่หยังปานใดดอก บีมักกินแต่ผักเนาะจ้ะ แล้วแต่คนมัก ผู้ใดได้อันใดหลายกว่ากันกะแบ่งๆใส่กันไป เสร็จแล้วค่ะ จะเสร็จแล้วเนาะจ้ะ แค่เอาใส่กล่องซื่อ ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าเสียงดังเนาะ ถ้าเสียงขูดอันนี้เนาะ ถ้ามันเสียงแบบดังคืดๆเนาะจ้ะ เติมกัน อันใดน้อยอยู่ก็ใส่เติมเข้าไปเนาะจ้ะ ให้ซ้ำๆกันสี่คน นางบ่ฮู้ดอกว่าบีสิเฮ็ดไปให้แฟนนางเนาะ แต่ว่าเพื่อมิตรภาพเนาะจ้ะ มิตรภาพที่ดีเนาะ จั่งซี้ล่ะคนไทยค่ะทุกคนจ๋า มักแบ่งปันกันเนาะ เวลาบีมักเฮ็ดอิหยังหลายๆ สิบีก็สิแบ่งไปให้เขากินนำ กะแล้วแต่เขาล่ะวะ เขาบ่มักกะ ถึงเขาสิบ่แบ่งเฮาหรือว่าจั่งใดกะซ่างเนาะ เพราะว่าประเพณีเฮากับเขามันต่างกัน ของเฮามันแบบว่าเป็นแบบแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ของเขาก็สิแบบว่าโตไผโตมันซี้เนาะ แต่ว่าเวลาบีเฮ็ดหยังซี้บีก็สิมักเอาไปแจกเขา <laughs> เขามักไปแจกเขาหั้นนะ เอาแบบแบ่งกันกินเนาะจ้ะ แบ่งกันกิน มีหยังบีก็แบ่งเขากินเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ หมู่หลายบัดนี้ บัดทีนี้ยามต่อไปนี่เขาก็ซอยเฮานำบัดนี้ เขาก็เอามาให้เฮากินนำ แบ่งกันกินซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าดีค่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวบีสิให้เบิ่งกล้องเด้อจ้ะเด้อ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า สี่กล่องแล้วนะคะ น่ากินบ่ ค่ะ ทุกคนจ๋า จั่งใดบีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า จั่งใดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ